เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นและวันนี้เราก็อยู่กับ Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ทรมานตัวเองนะก็คือการเล่นโซโล่ก็มาดูกันดีกว่าว่าการเล่นโซโล่ของเราในวันหนึ่งเนี่ยจะเจออะไรบ้างนะจริงๆแล้วผมก็อัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณ 4-5 เกม basic ที่ทุกคนต้องเจอนะครับ1เลยคือผี ping แบบว่าแดงจ๋าแบบวิ่ง warp อยู่กับที่2เลยก็คือเจอลาตี3ก็คือเจอผีเบลที่กระโดดหลุมมาไม่มีแอนิเมชันแล้วมันก็แทงเราต่อ4ก็คือเจอลาตีเวอร์ชันอัปเกรดที่มันใช้ bug ซึ่งถ้าใช้ bug เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันก็คลิปนี้ผมจะตัดเป็นช็อตสั้นๆหลายๆเกมแล้วก็อัดเป็นเกมใหญ่เกมหนึ่งซึ่งบอกได้เลยว่ารอดไม่รอดก็ไปดูในคลิปเอานั่นเองนะก็แบบว่าปวดหัวจริงต้องขอโทษทุกคนเลยคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบแต่จะพยายามเซ็นเซอร์ออกแล้วกันบางคำถ้ามันอาจจะดูแบบ อันนี้เกินไปนะก็ใครมีความคิดเห็นยังไงใครที่เล่นโซโล่อยู่ตอนนี้แล้วก็หรือจะเล่นดูโอเล่น3คน4คนอะไรเงี้ยถ้าเจอเหตุการณ์พวกนี้ก็เรามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรามาระบายให้ฟังกันหน่อยว่าเจออะไรบ้างโอเคปะก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลย เอาหุ่นนี้ โอ้จับคอ เฮ้ยถือว่าตึงนะถ้าแบบว่าเน้นบีบคอเฮ้ยโอ้เด็กดอกจัด โอ้โหตอนนี้ โอ้เด็กดอกจัด เฮียฉีกไม่ได้ละแย่ ผมต้องไปโดดข้างบน ถ้ามันโดดมานั่นไงกูว่าแล้ว และนี่ก็คือ stage 2ที่เราต้องเจอนอกจากลาตีหัวโปกแล้วเราต้องมีเบลโดดหลุมและตีได้เลย เจ้าผมเหรอ เจ้าผมตายขาดเกิน ต้องสาดน้ำมนต์ใส่1สเต็ป โอ้ยมึงก็เกินไป แล้วกู72นะ72อีก กับรัด จีนิ้วแม่ง จีนิ้วที่ไม่ใช่นิ้วชี้แต่เป็นนิ้วกลางยังไงล่ะน้อง เฮ้ย ทำไมกูวะ โอ้ ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ย พี่เต้ยช่วยกูด้วย เต้ย ไม่เป็นเหี้ยอะไรกับผมเนี่ย เฮ้ยไม่ช่วยกู เฮ้ยพี่เต้ยไม่ได้มอง ช่วยด้วย เต้มา เฮ้ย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 เต้ เฮีย นี่ปลาตายห่าเรียบร้อยลาก่อน ผมจะไม่ทำอีกแล้วก็บี้ และนี่ก็คือเกมที่3ของเราแล้วนะครับก็ เจอไอลาตีตัวที่เกมแรกเลย เรียบร้อย โอ้เด็ก สัตว์ มาครับก็เกมที่4ของเราแล้วก็แบบว่า เฮ้ยมันเฮ้อแบบมันเฮ้ออะนึกออกปะ น่าเบื่อว่ะ แต่ก็ด้วยความที่เวลามันประมาณตี 3ตี 4แล้วแหละมันก็ อาจจะเจอแต่คนเดิมๆบ้างอะไรบ้างแต่ว่า สไตล์การเล่นก็นั่นแหละนะ เกมนี้ก็เจอคนอื่นละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอตัวอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็มาเล่นออฟแทนแล้ว รู้สึกอึดอัด เอ๊ะ เบลโอเคเบลเราได้ยินเสียงเบลละ โอเคครับทุกคนไหม ก็แบบว่า ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกแหละคือ gameplay มันดีนะแต่ ระบบมันห่วย ตัวละครก็ไม่ balance ผู้เล่นก็ปัญญาอ่อนคิดแต่จะทำ bug มาเล่น ไอตัวเมื่อกี้ยังไงก็ไม่ใช่เวียดนามผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็คนไทย คือถ้าเป็นคนต่างประเทศอะไรเงี้ย ping มันชัดเจนอะว่ามัน ping แบบเนี่ย ผีตัวเนี้ย ping เป็นแบบ คือแดงเลยอะไอตัวเมื่อกี้เขียวเหลืองนะ คือชัดเจนเลยว่าแม่งคนไทยอะแม่งเด็ก เด็กแบบเด็ก ไม่พูดเยอะ ผมเชื่อว่าคนที่กดโซโล่แล้วดูคลิปเนี้ยน่าจะเข้าใจ ผมว่าพวกเขาน่าจะเจอบ่อย อย่างไอเกมที่ผมแบบว่าไปเจอมันล่าสุดอะ เพื่อนที่ผมกดโซโล่มาแล้วผมกดมาเจอเขาก็พิมพ์มาบอกว่าแบบว่าเจอไอ้นี่อีกแล้วหรอมัน ทำ bug ได้อู่มากอะไรเงี้ยแบบประมาณนั้นเลยอะคือรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองชาติทั่วบ้านทั่วเมือง ก็นั่นแหละนะเกมมันจะนี่อยู่แล้ว แต่นี่ทำให้สังคมเกมมาดีๆ คือเล่นลาตีมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ผมว่า ตอนเราเจอลาตีมันก็อาจจะน่าเบื่อตรงที่ตัวมันโซนโหดอะไรเงี้ยยิ่งเราเล่นโซโล่มันก็ยาก แต่เจอคนที่เล่นลาตีธรรมดาดีกว่าเจอคนที่เล่นลาตีแล้วใช้บั๊กอย่างนั้นนะ มันดูก็รู้ว่าไม่มีปัญญาเล่นเองอะมันต้องใช้แบบ เลี้ยวปะ โอ้โห แทงแบบบลูทูธ โหแล้วไม่มีอะไรเล่นเลยกดเคิร์ดเบลมา นี่ก็โดนดิ
ให้หมดเลย
โดดมาตีกูต่อชัวร์ ป้าบ นั่นไง เคิร์ฟสูด No animation anymore โดดไม่ทันโดนอีกแผลต้องหลอกโดดแล้ว บับเบิ้ลท่อมาแน่เรียงแต้มรอเลย หลงแล้วนะเจ๊ะ มีสายติดอย่างน้อยสตันได้แต่ผมคิดว่ายังไงเขาน่าจะบัตรบอทอมมาเอา
บ้า
จังหวะกูโดนนั่นแหละมาแน่บัตรไหมบัตรไม่บัตรวะ
กลับมาเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องบัตรหรอก เฮ้ยเลี้ยวแท่น สวยดีถ้าเลี้ยวแท่นนี้ผมก็ฉีกแต่ว่า เฮ้ยพระเจ้าผมไม่ได้ บัตรละ
สวัสดีคุณผีเดี๋ยวนี้
ต้องไม่ล่าแต่แท้แล้วตอนนั้นต้อง อยากฉีกไปเล่นไฮกาวแต่ไม่ได้แล้ววะบาลานซ์เยอะแล้ว
สวัสดีคุณผีเดี๋ยวนี้ก่อนนะ
ตายแล้ว ไม่ได้แล้วทุกคน เต็มที่คือสตันตู้ ต้องรีบเล่นเลย ตายแล้ว โดดมาเดินตี ตามสูตรไอ้สัตว์จริงๆมันควรได้สัก หลายวิเลยนะเมื่อกี้
นะโมพุทธายะ
ไม่เป็นไรก็ได้นานแล้ว มีวึ่งซะด้วยอาไปแล้วบึ่งลี อ่องมันอ่องจริงวะน่าจะมือใหม่ไม่เป็นไรนะ เราจะ กอบกู้นิวรณ์ไปด้วยกันนะเพื่อน เอาวะกางเกงใน ตูด กางเกงลายตูด โอเคผมเล่นแท่นไม่ได้แล้วผมเจ็บละ ถ้าเขาได้มิวเขาอาจจะ บึ่งมาซ้ำผมต่อได้เพราะฉะนั้นแล้วแท่นต้องรีบว่ะ เฮ้ยขอโทษ ที่ผมไม่ได้โยนน้ำให้เพื่อนผมไม่คิดว่าจะวิ่งมา ผมต้องบูนแล้วอ่ะตอนนี้ต้องให้เสร็จแล้ว ไม่ได้แล้วต้องฉีกแล้ว แต่นะพอวันนั้นเขาบึ่งติดแท่นอ่ะไม่ใช่ติดผมอ่ะ เขาอาจจะมีสัญชาตญาณนักล่าหรือเปล่า โอเคบึ่งลงเพื่อน กลับมาวิญญาณปะเนี่ย โอ้ไม่ได้ว่ะเหี้ยละ คนซวยไม่ใช่มิวอะเด เอาผมตายแน่อะ แค่ต้องเสร็จเลยว่ะมีน้ำขวดหนึ่งได้อยู่ อุ้ยคีย์บอร์ดสวย มา อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า โอ้ดูดิแม่ง ไปเล่นกับพ่อมึงไปอย่างนั้นน่ะ มาดี โอ้น่าเบื่อว่ะ ไอ้เหี้ย
สวัสดีคุณผีเดี๋ยวหนีก่อนนะ
นี่แหละ เจริญนะเกมอะพอทุกคนคลิปนี้พอเลยกูไม่ไหวละคือ <laughs> แบบว่า ปวดหัวแล้วว่าทุกคนอย่าหาเล่นโซโล่นะขอร้องเลยแล้วก็ จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องเล่นหรอกเซอร์อะไปกดผีตีบอทดีกว่าน่าจะมีความสุขกว่าเยอะนะ ก็เห็นละจากหลายๆเกมที่ผมเล่นมา มันเปอร์เซ็นต์น้อยที่เราจะเจอผีดีๆอ่ะคือมันจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าใครดูไลฟ์ผมเวลาผมเล่นเบลแล้วผมเกิดบาร์อย่างนั้นผมก็ยืนนิ่งใช่ไหมล่ะผมก็ยืนนิ่งสัก2 วิเพื่อเป็นการแบบ ให้รู้ว่าเราแบบ แอนิเมชันโดนหลุมนะอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยนี่เอาทุกเม็ดเลย แฮ่ปวดหัวว่ะก็โอเคทุกคนสำหรับการที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน ก็ ที่คลิปหน้าน่าจะ หาเกมอื่นมาเล่นบ้างละช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเล่น stream Home แต่ก็ stream บ้างแหละแต่ จะหาอะไรใหม่ๆมาทำบ้างแล้วผมน่าจะ เตรียมตัวแล้วแหละ ทุกคนรู้ๆกันอยู่ อ่องสู้ๆนะเพื่อน แหละตั้งนานไม่ออกไง ออกเลย โอเค ไปแล้วครับ see you next video นะจ๊ะ